สวัสดีค่ะครูเบลพาทำนะคะ วันนี้ครูเบลจะพามาทำเมนูของหวานยอดฮิตนะคะ นั่นก็คือเมนู Molten Chocolate นะคะ ซึ่งนะคะเป็นเมนูที่กำลังฮิตในตอนนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นเมนูที่เอาใจสาย dark เลยก็ว่าได้ เพราะว่าประกอบไปด้วย Chocolate นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเค้กก็เป็น Chocolate นะคะ แล้วก็เป็นหน้าที่เป็นราดด้วยซอส Chocolate นะคะ แล้วก็โรยด้วยผงโกโก้อีกต่างหากนะคะ เอาใจสาย dark แล้วก็สำหรับคนที่ชอบทาน Chocolate มากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมดูนะคะ เดี๋ยวครูเบลตัดให้ดูว่า มองเห็นไหมเอ่ย ตัดเลย โอ้ ไม่เห็นไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวจะชิมนะคะว่า อืม อืม อร่อย อร่อย ตัวแป้งนะคะจะไม่ค่อยหวานมากเท่าไหร่ แล้วก็ตัวซอสก็จะมีความหวานอยู่นิดนึง นะคะ แล้วก็ตัดด้วยผงโกโก้ที่เราโรยอะค่ะ มันจะตัดความเลี่ยนได้ดี แล้วก็ขม ขมแบบอร่อยอะค่ะ นะคะสำหรับคนที่ชอบทานเมนูนี้นะคะ รับรองว่าถูกใจแน่นอน เดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ อ่า จริงๆต้องใช้ไข่เบอร์หนึ่ง แต่ว่าวันนี้ครูหาไข่เบอร์หนึ่งไม่ได้ก็เลยใช้ได้เป็นเบอร์สามนะคะ เลยใช้เป็นสองฟองเนาะ ถ้าเกิดใครมีไข่เบอร์หนึ่งก็ให้ใช้ไข่เบอร์หนึ่งแค่หนึ่งฟองนะคะ ตีไข่พอแตกพอนะคะ แล้วก็ใส่ น้ำมันลงไปนะคะ ครูใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ ตามด้วยนมสดค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ พยายามตีให้ไข่แตกนะคะ ไม่งั้นไข่มันจะเป็นลิ่มเนาะ ใส่วานิลาลงไปค่ะ พอเข้ากันนะคะ ส่วนผสมเริ่มเข้ากัน ใส่น้ำตาลทรายลงไป หมดเลยค่ะ แล้วก็คนจนน้ำตาลทรายละลายนะคะ พอน้ำตาลเริ่มละลายแล้วนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ เกลือป่นลงไปเลย ละลายดีหมดแล้วนะคะ จากนั้นเราจะร่อนแป้งลงไปค่ะ แป้งนะคะ แล้วก็ผงโกโก้ค่ะ ใส่รวมกันไปเลย เบกกิ้งโซดาค่ะ ผงฟูนะคะ เมื่อใส่ครบแล้วนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ คนจนกว่าเนื้อของขนมจะเนียนนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นไตแล้วก็เป็นก้อนเป็นเม็ดแป้งนะคะ โอเค เนื้อขนมของเราเนียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตักหยอดกันเลยค่ะ พิมพ์นะคะ ครูจะใช้วิธีการทาเนยขอบๆนะคะ แล้วก็จะใช้วิธีการเคาะแป้ง คือตักแป้งใส่ในพิมพ์ แล้วก็เขย่า ให้ทั่วเลยค่ะ แล้วก็เทออกนะคะ แล้วก็ใช้วิธีการเทแป้งออกแบบนี้เรียกว่าเคาะแป้งนะคะ อ่ะ นะคะ เดี๋ยวเราหยอดกันเลยนะคะ หยอดให้ได้ประมาณ สามส่วนสี่ ของพิมพ์นะคะ วันนี้ครูใช้พิมพ์ขนาด แปด เซนนะคะ พิมพ์ขันข้าว แปด เซน อ่ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทั้งหมด เจ็ด พิมพ์ หก พิมพ์ครึ่งเนาะ เพราะพิมพ์นี้ไม่เต็มนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูจะใช้วิธีการ สองขั้นตอนก็คือ หนึ่ง จะเอาไปอบ แล้วก็ สอง ก็คือจะเอาไปนึ่งนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีเตาอบก็สามารถทำได้โดยวิธีการนึ่งนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรานำไปนึ่งกันเลยค่ะ ใช้ไฟกลางอ่อนในการนึ่งนะคะ แล้วก็ปิดฝาโดยฝานะคะ เราจะใช้ผ้าขาวบางคลุมแบบนี้เพื่อไม่ให้น้ำหยดลงไปนั่นเองค่ะ นึ่งประมาณสัก สิบห้า นาทีนะคะ หากใครจะอบนะคะ ให้ใช้ไฟ หนึ่งร้อยหกสิบห้า องศาบนล่างนะคะ เปิดพัดลมก็ได้หรือไม่เปิดก็ได้เนาะ ใช้เวลาในการอบประมาณ สิบห้า นาทีเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเราจะทำตัวซอสกันนะคะ โดย นำส่วนผสมของนมสด น้ำตาลค่ะ ผงโกโก้ใส่ลงไปเลย แล้วก็แป้งข้าวโพดนะคะ ใส่ทุกอย่างรวมกันจากนั้นคนให้ละลายค่ะ เมื่อละลายนะคะ เราจะนำไปตั้งไฟอ่อนแล้วก็ คนไปเรื่อยๆค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ คนไปเรื่อยๆเลย ตอนนี้นะคะ ตัวซอสของเราเริ่มข้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ เนยลงไปนะคะ ใส่ลงไปหมดเลยนะคะ ใส่เนยเพื่อให้ตัวซอสของเรานะคะ มันเป็นเงาสวยเนาะ หรือถ้าเกิดใครไม่มีเนยสดไม่ใส่ก็ได้นะคะ พอใส่เนยเสร็จแล้วก็คนให้ละลายแล้วก็เข้ากันดีจากนั้นปิดไฟได้เลยค่ะ จะเห็นได้ว่าตัวซอสของเรานะคะ ขึ้นเงาดีมาก แล้วก็ข้น กำลังพอดีเลยนะคะ จากนั้นปิดไฟได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปราดตัวหน้าขนมกันค่ะ สุกแล้วนะคะ แล้วก็ด้านบนจะเป็นลักษณะของเนื้อเค้กที่นำไปนึ่ง แล้วก็ด้านล่างจะเป็นลักษณะของเนื้อเค้กที่นำไปอบนะคะ จะแตกต่างกัน อันนี้เป็นตัวนึ่ง ก็จะมีฟองอากาศปกติ มีฟองอากาศเยอะนิดนึง แล้วก็มีความ นุ่มแล้วก็เด้งอะค่ะนะคะ ส่วนตัวที่นำไปอบก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ หน้าก็จะแตกนิดนึง แล้วก็จะมีความนุ่มและความฟูได้เต็มที่นะคะ ส่วนตัวที่อบหน้ามันแตกไม่เป็นไรนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องตัดออกอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวเรานะคะ มา ทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะตัดตัวหน้าข้างบนออก นะคะ จากนั้นนะคะ วิธีการเอาออก นะ อาจจะต้องใช้ตัวช่วยนิดนึงนะคะ ใช้มีด มันจะออกค่อนข้างง่ายนิดนึง เพราะว่าเรานะคะ ได้ทาเนยเรียบร้อยแล้ว แล้วก็คว่ำนะคะ แล้วก็เขย่ามันนิดนึงนะคะ มันก็จะออก จากนั้นนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะเจาะรูตรงกลางนะคะ ครูก็จะใช้ไอ้ตัวหัวบีบนี่แหละ เพราะว่ามันเล็กขนาดพอดีเลย เจาะลงไปตรงกลางกดลงไปเลยนะคะ ให้มันเป็นรู ตรงกลาง นะคะ อ่า ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยใส่ไส้ลงไป เดี๋ยวเราจะราดซอสกันเลยนะคะ ลักษณะก็จะมีรูตรงกลาง เวลาราดก็คือให้เทลงไปตรงกลางที่เดียวนะคะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆไหลออกมาข้างนอกเอง ใส่ไปเลย วนนิดนึงให้มันทั่วเลยค่ะ อืม นะคะ เสร็จแล้วจากนั้นเราจะโรยผงโกโก้ลงไปตรงกลาง นะคะ เรียบร้อยนะคะ ใครจะแปะทองคำเปลวลงไปตรงกลางก็ได้ หรือจะไม่แปะเลยก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ